ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพมีจำหน่ายที่บิ๊กซีและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย ชาดอกคำฝอยตาบ้านสมุนไพร หอมอร่อยได้ประโยชน์มีจำหน่ายที่บิ๊กซีและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย
หลังจากที่นิกกับเฮงเฮงเนี่ยได้พารู้ถึงประวัติความเป็นมาของเรือวิทยุบังคับแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยนิกก็อยากจะรู้ว่าพี่บอย Hobby Club เนี่ยมีประวัติ หรือว่ามาเป็นนักแข่งเรือวิทยุบังคับได้อย่างไรครับผม
อืม
วิทยุบังคับก็มันก็คือ hobby อย่างหนึ่งนะครับแล้วผมเป็นคนที่สนใจเรื่องของ
ครับ
radio control หรือว่าวิทยุบังคับมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ
ครับ ทำไมตั้งแต่เด็กๆพี่ถึงสนใจอะ
ก็เมื่อก่อนเนี่ยเราติดตามพ่อแม่ไปต่างประเทศก็ซื้อกลับมาเล่นนะครับก็เริ่มได้จากซื้อรถกลับมาก่อนนะครับพอซื้อรถกลับมาเนี่ยมาเล่นเนี่ยก็ต้องให้ร้านค้าซ่อมนะครับซื้อไปให้เขาประกอบให้ซ่อมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม อืม ครับ
จนเราคิดว่าเออเราอยากจะเป็นเองอยากจะทำเองเพราะว่ามันคือ
ครับ อืม
hobby hobby ก็คือต้องซ่อมสร้างได้เอง
อ๋อ พี่เริ่มจากเรือเลยหรือเปล่าหรือว่า
ครับก็เริ่มจากรถก่อนนะครับอ่าถ้าเป็นเรื่องของรถเนี่ยผมเข้าแข่งขันรถมาตั้งแต่ปี เก้าแปดแล้วนะครับก็แข่งมาสิบกว่าปีแล้วนะครับก็มันเป็นช่วงๆอ่ะบางช่วงก็หยุดเบื่อเล่นรถเพื่อนมาชวนไปไปเล่นเฮลิคอปเตอร์ก็ไปซื้อเฮลิคอปเตอร์เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เก้าแปดครับ อ๋อ
ผมก็ถือว่าพวกนี้อยู่ในหมวดเดียวกันในการเล่นแบบมันเป็น
ครับ
hobby อะครับมันเป็นวิทยุบังคับอะครับ
ครับผม
นะครับ
กิจกรรมคนรวยอ่ะง่ายๆเออคนมีตังค์นี่เพราะนั้นผมอันนั้นผมไม่ไหวไงพี่เจ็ดหมื่นเออผมเลยอันนี้ดีกว่าอันนี้เท่าไหร่พี่ผมจะได้พอซื้อได้มั้ง
อืม อ่ะเอาครับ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 อันนี้ไม่ไหว อ่า
ครับวิทยุบังคับเนี่ยถ้าเป็นของในส่วนของเรือเนี่ยก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทถึงหมื่นกว่าบาทนะครับ
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้อันนี้อันนี้ผมเอาอันนี้เลยผมชอบอันนี้
ถ้าตัว ถ้าตัวนั้นเลยก็อยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โอเค
นะฮะ
ครับผม
พอไหมพอไหม
โอเคเรามาคุยกันเรื่องประวัติพี่บอยต่อดีกว่าครับ <laughs> แล้วหลังจากพี่ที่เลิกแข่งพวกรถเนี่ยมาเป็นสิบปีแล้ว
ครับ
แล้วก็มาสนใจพวกเฮลิคอปเตอร์อะไรพวกเนี้ยแล้วอีท่าไหนอยู่ดีๆทำไมมันเป็นเรือพี่
ก็จริงๆแล้วผมมีอาชีพประจำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าธุรกิจที่บ้านก็คืออู่ซ่อมรถยนต์นะครับอ่าฮะ
อ๋อ
ก็อ่าทำไปทำมาเล่นทำอู่ไปด้วยก็เราก็เล่นพวกนี้เป็น
ครับ
hobby ใช่ไหมครับ
การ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 ที่บ้านเปิดอู่เนี่ยพี่ทำให้ทำให้ซ่อมหรือว่ารู้เรื่องพวกนี้เยอะกว่าคนอื่นไหม
เกี่ยวกันไหมพี่เกี่ยวกันไหม
เกี่ยวเกี่ยวไหมผมอยากรู้
เกี่ยวอย่างมากเลยครับเพราะว่ามันใช้ทักษะเชิงช่างด้วยนะครับอ่าฮะ
เกี่ยวอย่างมากเลย อืมเหมือนได้จับจริงมากกว่าใช่ไหม
ใช่ครับผม
อย่างพวกผมนี่เป็นการเรียนรู้เฉย
อ่า ครับ
อืมอยากจะเล่นก็เล่นอย่างเดียวเออผมอยากรู้เรื่องอายุของคนที่สามารถเล่นได้หรือว่าเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ไงพี่
ๆอืมอืมอืม
ครับก็มีลูกของเพื่อนๆผมที่เริ่มเล่นนะครับก็เริ่มเล่นกันตั้งแต่ห้าขวบหกขวบอะไรขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
อ่าในระดับสิบขวบก็สามารถ turn pro ได้แล้วสามารถไปแข่งในระดับต่างประเทศได้แล้วนะครับ
โอ้โหเก่งมากนะเด็กสมัยนี้นะ
ใช่แล้วการแข่งขันเนี่ยพี่การแข่งขันนี่คือการแข่งขันเรือวิทยุบังคับเนี่ยเขามีการแข่งขันเป็นไงเป็นทัวร์นาเมนต์เป็น quarter ปีละสองครั้งหรือว่าอะไรยังไงทำให้มันเป็นยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่หรือว่ายังไง
อืมยังไง
ครับก็การจัดการแข่งขันนะครับก็มีผู้จัดในบ้านเราเนี่ยตอนนี้หลายคนนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ในระดับต่างประเทศก็มีหลายๆคนที่เขาจัดอยู่ก็ก็จะออกอ่าตารางการแข่งขันมาเป็นประจำปีไปเลยนะครับก็แข่งกันตั้งแต่แบบเดือนมกราสมมติ
ครับ
อืม
อาทิตย์ที่หนึ่งของทุกๆเดือนถึงถึงสิ้นปีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเหมาปีกันไปเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม คือมีแทบทุกอาทิตย์เลยเหรอพี่
ใช่ครับผมยกเว้นบางอีเวนท์ที่เป็นรายการพิเศษเฉพาะกิจรายการระดับ
อืม
โอ้
นานาชาตินะครับพวกนี้ก็จะจัดขึ้นมาประจำปีละหนึ่งครั้งถึงสองครั้งในบ้านเราและใน
โห โอ้ อ๋อ
อืม
ต่างประเทศก็จะเวียนเวียนกันไปนะครับ
เราเฉลี่ยแล้วคือถ้าในเฉพาะแข่งในแบบว่าข้างในของเราประเทศไทยเราแข่งถี่ไหมพี่
จริงๆแล้วเนี่ยมีการแข่งขันทุกอาทิตย์เลยนะ
ตกแล้ว
อื
ครับเรือเนี่ย
โอ้โห
ม
ครับ
ทุกอาทิตย์เลยเหรอพี่
ทุกอาทิตย์เลยครับ
แล้วคือมีถ้วยรางวัลมีอะไรอย่างงี้ไหมพี่
มีถ้วยด้วยมีเงินรางวัลด้วยนะครับ
โอ
โอ
อ่า
้นี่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 ไงที่รางวัลเต็มเลยนี่ไง
้ยถึง อ่าเอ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 าให้เฮงแล้วหน่อยเฮงเฮง
เออ เออผมอยากจะทราบว่าเออถ้วยรางวัลนี่ได้ยังไงบ้างพี่เอาค่อยไล่ๆระดับไปเรื่อยๆตั้งแต่เออเอาภูมิใจที่สุดภูมิใจที่สุดคือไหนพี่
อืมอืม
ครับจริงๆแล้วก็ภูมิใจทุกถ้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ก็เราถือว่าเราเป็นอาชีพนักแข่งแล้วก็ภูมิใจใน
ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
สิ่งที่ได้มาทุกงานนะครับ
ครับผม
ครับ
แต่สิ่งที่เราเอ่อมันเป็นความภาคภูมิใจผมคิดว่าเป็นงานต่างประเทศมากกว่าเพราะว่าเราได้ไปโชว์ความสามารถให้คนต่างประเทศเขาได้รู้ถึงฝีมือของคนไทยนะครับ
อ๋อ
อืมก็คือถ้วยไหนครับ
อ่า ครับอย่างถ้วยใบนี้ก็เป็นถ้วยของของมาเลเซียนะครับอันนี้ผมไป้แข่งที่กัวลาลัมเปอร์ที่มาเลเซียมาเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะ
โอ
อ๋อ
ครับ
ได้รางวัลที่หนึ่ง
ม
อันนี้รางวัลที่หนึ่งในรุ่นคลาส E นะครับผม
โอ
คลาส
้
ก็จะมีคนไทย
E
ที่ไป
ครับ
ร่วมร่วมกับผมอีกหลายๆคนแต่ละคนก็ได้ถ้วยได้อะไรกลับมากันไม่น้อยนะครับก็ไป
อื ม
อืม
สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยนะครับ
อืมแล้วที่จะแข่งครั้งนี้มีต่างประเทศลงแข่งด้วยไหมพี่
มีครับผมครับเวลาเราจัดรายการนานาชาติในบ้านเรา
อืม
ครับ
ต่างประเทศเขาก็ให้ก็ให้ความร่วมมือมาแข่งขันด้วยเหมือนกันนะครับก็
ครับ
อืม
มีประมาณหกประเทศนะครับที่มีส่วนร่วมในการแข่งขันกับพวกเราในกลุ่มอาเซียนนะครับ
ครับ
อืม
อือหือ
แสดงว่าผมว่าพี่ควรจะต้องสร้างห้องสร้างเก็บถ้วยอย่างเดียวเลยพอแล้วนะเพราะที่ที่รู้มาคือพี่เก็บไม่พอใช่ไหมจนไม่มีที่จะวางใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ครับจริงๆแล้วถ้วยเยอะมากแล้วก็ส่วนหนึ่งของถ้วยผมก็ได้บริจาคไปบ้างแล้วนะครับถ้ามันเป็นถ้วยที่เป็นถ้วยพลาสติกถ้วยอย่างเงี้ยสามารถเขาไปลอกได้แล้วก็
โอ้ อืม เอาไปใช้ต่อ
อ่าเอาไปใช้งานต่อสำหรับโรงเรียนที่อยู่ชนบทหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถไปใช้ได้เวลาเขาจัดงานกีฬาอะไรภายในอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วก็ที่มาโชว์นี่ต้องบอกเลยว่าพี่บอยเขาไม่ได้มีแค่นี้นะเพราะว่าเขายังมีรถมี
อืม อ๋อรางวัลต่างๆเยอะแยะมากมายเพราะว่าที่
ใช่ใช่ใช่
ผมไม่อยากจะคุยนะว่าที่บ้านผมเนี่ยก็ถ้วยนี่เป็นเข่งเลย
ครับถ้วยอะไรครับ
เป็นถ้วยที่กินแล้วไม่ได้ล้างไว้
โอเคครับผม
นะครับ <laughs> ต้องต้องให้คุณพ่อคุณแม่ไม่ช่วยล้างเพราะกินเยอะแล้วเกิน
<laughs> โอเค โอเคครับพี่ผมอยากรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจุดเด่นของ Boy Hobby Club ครับของเรือเนี่ยพี่เรือวิทยุบังคับเนี่ยจุดเด่นที่พี่ทำขึ้นมาเนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงพี่
ครับก็ก็มาเท้าความจากเรื่องของคำว่า บี เอช ซี ก่อนนะครับครับ
ครับ
อืม
บี เอช ซี เนี่ยก็ย่อมาจากคำว่า Boy Hobby Club
ครับ
Boy ก็เป็นชื่อของผมเองนะครับ
ครับผม
ครับผม
Hobby ก็คือเป็นเป็นงานอดิเรกนะครับ
ครับ
Club ก็เป็นชมรมที่เป็นรวมของกลุ่มคนที่รัก
แล้วเกี่ยวกับ
Hobby ประเภทนี้
เกี่ยวกับ
นะครับ
วิทยุบังคับเลยดีกว่า
ใช่ใช่ครับผม
ไม่ใช่
อืม
แล้ว
แค่เรืออย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ในส่วนของผมถามว่าเรือมีจุดเด่นอะไรนะครับเรือของผมเนี่ยก็จริงๆแล้วมีเรือหลายๆค่ายนะครับในบ้านเราทุกเรือของทุกค่ายดีหมดนะครับของคนไทยเนี่ยดีหมดนะครับแต่ของผมผมก็จะเด่นในเรื่องของการความเสถียรในการวิ่งนะครับความอึดใน
ครับ อืม
อืม
การวิ่งนะครับก็อยู่ประมาณนี้เรื่องของความแข็งแรงอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อ๋อคือว่าจุดเด่นของอันเนี้ยก็คือว่า มันสามารถทนทานกว่าแล้วก็วิ่งได้จริงกว่าอันอื่นหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ใช่ครับเพราะว่าเรือของผมทุกตัวหรือว่าของของผม accessory ทุกตัวที่ผมผลิตออกมาเนี่ยก็คือผมผ่านการแข่งขันมาทุกตัวนะครับ
อ๋อ
อืม
คือใช้ในทีมมาหมด
คือ คือว่าการันตีแน่นอน
ครับแล้วก็เน้นอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ
ครับ
pattern เรื่องของความสวยงามของลายสีจะสังเกตได้จากเรื่องของสีสันของเรือผมจะเน้นเป็น
อืม ใช่
คือเป็นสีหวานแหววเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืมถ้าน้องมือมือใหม่ที่อยากจะเริ่มเล่นนะพี่เริ่มเล่น
ใช่ใช่ใช่
เอ่อต้องเข้ามาคุยกับพี่ได้ไหมส่วนตัวได้เลยใช่ไหมที่นี่ได้เลยไหมพี่
มาที่ร้านก็ได้นะครับหรือว่าจะศึกษาดูจากทางเว็บไซต์ก่อนก็ได้นะครับถ้ายังไม่
อืม
อืม
สะดวกมานะครับดูจาก
ครับสามารถโทรมาหาพี่เขาได้อะไรได้โทรมาสอบถามอะไรอย่างนี้ได้
ครับผม
นี่อยากถามอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อุปกรณ์ที่วางอยู่ด้านหน้าเนี่ยนี่มีอะไรบ้างครับพี่ อันนี้คือเรือที่พี่เข้าแข่งหรือเปล่า
ครับ อ่ะอันนี้ตัว body เรือ อันนี้เป็นเรือบังคับ
อืม
ครับ
วิทยุ
ครับ
อ่าใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ
อืมอืม
อืม
อันนี้เป็นเรือประเภทหนึ่ง เป็นเรือที่ใช้ในการแข่งขันได้นะครับ เป็นเรือไซส์มาตรฐาน ก็จะมีรุ่นการแข่งขันอยู่นะครับ
อืม
อืม แล้วอย่างด้านหลังอันนี้อะไรบ้างครับพี่เผื่อมา
อืมด้านด้านหลังเรือเนี่
ครับ
นี่นี่เลย
ยอ่ะลองอธิบายด้วยครับ
อันนี้ผมพูดรวมๆก็มันเป็นเรื่องของ
ได้เลยครับ
accessory เรือนะครับอันนี้อย่างเช่นหางเสือ
ครับ
หางเสือ
ครับ
อืม
ก็มีไว้บังคับเลี้ยว
อืม
ครับ
นะครับอ่าเอาไว้บังคับเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับให้เรือไปในทิศทางที่เราต้องการ
ครับ ครับผม
ต้องการอ๋อ
นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของใบจักรนะครับ
ใบจักรครับ
ครับ
อืม
อันนี้เป็นใบจักรก็ใบจักรเนี่ยสำคัญกับเรือมากถ้าเปรียบเสมือนรถยนต์ก็คือเป็นล้อรถเลยนะครับ
ครับ
เป็นตัวเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับให้เรือวิ่งไปข้างหน้าได้
อ๋อ ครับผม
ครับ
นะครับ แล้วก็อันส่วนของอันนี้เขาเรียก
อืม
turn fin นะครับหรือว่า
เทิร์นฟินครับ
ใบช่วยเลี้ยวนะครับ ใบช่วยเลี้ยวเนี่ยจะมีผลต่อเมื่อเวลาเรือเอียงเข้าโค้งตัว turn fin เนี่ยจะเป็นตัวล็อกน้ำไว้ไม่ให้เรือสะบัดนะครับ
อืม
หลุด
อ๋อเหมือน
อ๋อการสะบัด
จากน้ำ
เหมือนเหมือนเวลาเราเล่น wakeboard จะล้มต้องเอามือไปตะบัดตะ
อ่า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 
อ่าประประมาณนั้นเลยครับ
แปะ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 อย่างนั้นอ่าใช่
ประมาณนั้น
ครับ
ไหมครับ
นะครับผมแล้วผมอยากรู้ว่าพวกอุปกรณ์มันเหมือนเรือจริงๆที่เขาแล่นกันบน
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
จริงๆไหมครับ
อ่ามีอุปกรณ์ทุกอย่างที่เหมือนเรือจริงทุกประการเลยครับ
โอ้
อ๋อตอนนั้นผมสงสัยเครื่องใหญ่ๆนั่นอะไรอะ
อันนี้อะไรครับ
มันจะมาใส่ในนี้ได้อะพี่คืออะไรอะ
อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของเรืออีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่ผมกล่าวไว้ตอนต้นแล้วก็คือเรือประเภทใช้น้ำมัน
อ๋อครับ
หรือว่าใช้น้ำมันเบนซิน
นี่เป็นเครื่องยนต์เขาครับ
ครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สามสิบ ซีซี ยี่ห้อ ซี น็อต
โอ
อุ้ย
นะครับ
คือ
้
บี ซี ซี ด้วยนะ
สามสิบซีซี
สามสิบซีซีด้วยนะ
ครับปริมาตรซีซีก็คือปริมาตรความจุของเครื่องยนต์ก็คือ
แรงเมื่อแรงนะ
สามสิบ ซีซี
แรงพอสมควรเลยนะไม่ธรรมดาเพราะว่ามอไซค์เนี่ยร้อยซีซีเอง
อืมนะครับผมนี่สามสิบซีซีก็ไม่ธรรมดาวิ่งในน้ำด้วยนะครับคุณผู้ชม
อืมใช่ แล้วนิกอยากรู้ว่าเวลาเขาทำเนี่ยพี่เขาต้องคำนวณต้องอะไรเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างเรืออะไรอย่างนี้ไหม
ครับ ก็มี
คือเหมือนจริงเลยใช่ไหมครับ
เหมือนจริงเลยครับ ก็มันก็จะมีศาสตร์ มีศาสตร์ในเรื่องของเรือ
อ
ตัวนั้นๆอยู่นะครับ
ื
ว่า
อืม
ม
เรือตัวนี้องศาท้องเท่าไหร่ องศาข้างหลังเท่าไหร่นะครับ
อื ม
อืมแล้ว
ความกว้างยาวเท่าไหร่
แล้วเวลาวิ่งในน้ำคือวิ่งยังไงก็ได้หรือว่ามันต้องมีเอ่อเหมือนถ้ารถก็คือ test drive ก่อนป่ะพี่อย่างนี้ต้องมี test drive มาเหมือนแบบ test drive
มีมีมีทุกลำครับผม ต้องมี test กว่าจะออกมาเป็นเรือได้
อ๋อ แล้วเรื่องคลื่นน้ำอ่ะพี่คลื่นของน้ำอะไรที่เกี่ยวไหมเวลาในการวางอันนี้บังคับ
ครับมีมีส่วนสำคัญมากครับผม เรื่องคลื่นน้ำครับ
อืม
อย่างเช่นน้ำเราเล่นแต่ละที่เนี่ย
อืม
น้ำก็จะมีเรื่องของค่า พี เอช ไม่เท่ากัน เป็นเรื่องของความหนักเบานะครับ การเซตเรือก็จะแตกต่างกันออกไป
แล้วเวลาพี่แข่ง พี่เคยทำเรือหายไหมพี่แบบจมปุ๊บหายไปในน้ำแบบพลิกคว่ำหรืออะไรสักอย่างแบบหาไม่เจอ
อืม
ครับ
อะไรเงี้ยมีมีไหมพี่มีโอกาสไหม
ก็ก็ มีโอกาสครับ ถ้าละก็ถ้าเกิดเรา protect ไม่ดีหรือว่าเราใส่ทุ่นในเรือไม่ดีโอกาสที่เรือมันคว่ำแล้วมันจะจมลงไปสู่ใต้น้ำก็จะมีสูงนะครับ
อืม อ๋อ
อืมนะครับผมแล้วเวลาที่พี่แข่งมีมีประสบการณ์ส่วนตัวพี่อ่ะ
มีครับมี
มีใช่ไหมครับ
มีครับ
เคยเคยแล้วประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับ
อื
อืมนะครับต้องงมหาแล้วต้องต้องจ้างคนมางมอ่ะพี่หรือว่าไง
ม แล้ว ใช่ใช่ใช่
ต้องจ้างนักประดาน้ำครับก็พอดีได้เอ่อความช่วยเหลือของพี่ๆที่เขากู้ภัยนะครับเขาก็ช่วย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
งมให้
ครับ
ก็ให้เข้าไปนะครับอืมแล้วทำไมพี่ไม่ปล่อยทิ้งไปให้มันจมไปเลยอะ
อืม
ก็
เพราะมันลำไม่เท่าไหร่ประมาณลำที่แข่งอ่ะ
ก็สี่ถึงห้าหมื่นนะครับก็
เรางมเถอะ
ครับ
ไม่
งั้นงมเถอะเอองมเถอะ
<laughs> งงอะ
ก็
ครับผู้ชมครับต้องบอกก่อนเลยนะ ของสวยๆเนี่ยที่อยู่ในตู้ด้านหน้าเนี่ยที่เป็นของพี่บอย
อืม
Hobby Club เนี่ยต้องบอกเลยว่าพี่บอยเขาได้จดสิทธิบัตรไว้เรียบร้อยแล้ว
ห้ามลอกเลียนแบบ
ถูกต้องและต้องบอกได้ว่าของสวยๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวครับ
อืม อืมแล้วก็รวมไปถึงอ c เซสซอรี่ที่อยากจะต้องการสมมติว่าผมมาตัวเปล่าเลยพี่ผมกำเงินมาแล้วผมอยากได้คือพี่มีครบทุกอย่างยันเรือยันของแต่งของอะไรทั้งหมดเลยไหมพี่
ครับมีครบทุกอย่างเลยครับมาที่นี่ที่เดียวจบอะครับ
อื
โอ้โห
มดีมากเจ๋งมากนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูกันดีกว่าครับว่าห้องทำงานของพี่บอยเขาเป็นอย่างไรช่วงหน้าครับ
ครับผม ประกอบว่าประกอบยังไง
ใช่ครับผม
แต่ว่าเราไม่ได้โชว์ประกอบแค่นั้นเพราะว่าพี่เขาเนี่ยยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยใช่ไหมเฮง
เออยังไม่ได้ทำอะไรเลย
คือยังไม่ได้มีใบ